ยืดเส้น เอาน้ำเอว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 มือขึ้นข้างบนมือขึ้นข้างบนมือขึ้นข้างบนสองมือสองมือไปเอวไปเอวไปเอวไปนะ นะฮะพอหรือยังพอหรือยัง เอาอีกนะฮะเอาอีกยังไม่พอนะครับวันนี้กระชายเราทุ่มเต็ม อะไรครับ เนี่ย เราต้องทำอย่างนี้เนี่ยอีกเยอะเลยนะครับเพราะเราจะไปกับ TrueMove H นะฮะ ทั้ง77 จังหวัดเอาไหม
เอางี้แล้วกันคุณรอดูตอนผมไปเลยแล้วกันรับรองว่ามันจะเป๊ะกว่านี้เยอะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมาดูทำให้ดูใหม่เพราะตอนนี้มีสองสาว
สองสาวครับ
สองสาวนะครับ
สองสาวครับ
รออยู่
รออยู่
ตอนนี้เขาออกมาแล้ว นะ
เมื่อกี้กำลังมันไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้กำลังมันใช่ไหม
อะไรนะ
เปิดให้ก่อนไงเปิดให้ก่อนเมื่อกี้กำลังมันเหรอ เมื่อกี้คุณเต้นท่าไหน ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงอ่ะไม่รู้อะไรแต่พอเดินออกมาเห็นเต๋ายืนอยู่ข้างโน้นคาชาคุกเข่าอยู่ตรงนี้
เขาฝึกเต้นกันเยอะ ฝึกเต้นกันอยู่ คนหนึ่งต้องอยู่สูงเสมอ
คนหนึ่งต้องอยู่ข้างล่างเสมอ
ครับผม
โอ้ย
ไปกันใหญ่ละไปกันใหญ่ละ
ใช่ เมื่อกี้เต้นอะไรนะ
เต้นอย่างนี้ฮะ อันนี้เบาๆวอร์มๆเบาๆ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตแล้วอันเนี้ย
เขาเต้นยังไง
ไม่เอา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 
ข้างล่างอย่าข้างล่างอย่ามาสู้ไอ้อย่างเงี้ย
คือ
ตะ มันไม่ได้แล้วตอนนี้มันต้อง
น่ะ
โอ้โหโอ้ย
เข้าใจปะ
แหมนัดกับกองมาตอนใช่ไหมเนี่ยนัดก่อน
พูดภาษาไทยไม่ถูกกันเลยทีเดียว แหม
แหม
ก็ต้องยกให้เขา
คชาครับ
ครับ
ในเมื่อเขามายืนตรงนี้แล้ว
ใช่
เราจะอยู่ยายแล้วครับ
ไม่อยู่
กลับเข้าหลังเวทีนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับไป ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับ